สวัสดีครับเพื่อนๆครับในคลิปนี้ครับก็จะมาแนะนำระบบจองคิวนะครับก็เป็นระบบจองคิว อ่าทำฟันออนไลน์นะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการใช้งานเลยดีกว่านะครับพอเข้ามาที่หน้าเว็บนะครับ ก็จะใช้แบบมือถือก็ได้หรือแบบคอมพิวเตอร์ก็ได้ครับเพราะว่าเป็น responsive นะครับ พอเข้ามาแล้วเนี่ยก็จะมีให้จองข้อมูลผู้จองครับชื่อเบอร์โทร แล้วก็ประเภทครับแล้วก็วันที่แล้วก็เวลาตอนนี้เรายังไม่ใส่ลงไปนะครับอ่าเดี๋ยวเราไปใส่กันดีกว่านะครับ ก็ไปที่แอดมินครับ ก็ให้เราใส่ username password ลงไปนะครับ แล้วก็ รหัสผ่าน โอเคครับ ก็เข้ามาเรียบร้อยแล้ว พอเข้ามาแล้วเนี่ยเราก็ตั้งประเภทเลยครับ อ่า เช่น ถอนฟัน นะครับ ถอนฟัน แล้วก็ ขูดหินปูน สมมติว่าเอาแค่สองประเภทพอนะครับ ต่อมาเนี่ยเราก็มาเลือกวันที่ครับว่าเราให้จองวันไหนบ้างนะครับ สมมติว่าให้จอง นู่นเลยครับวันที่สามสิบเอ็ดนะครับให้จองได้ นะครับสมมติว่าเพิ่มอีกวันหนึ่งนะครับ วันที่สามสิบก็ได้ นะครับสามสิบ มีสองวันนะครับให้เปิดจองเข้ามาได้นะครับ ต่อมาตั้งเวลานะครับให้จอง เวลาไหนบ้างนะครับ เช่น ให้จองตั้งแต่เจ็ดโมงเช้า นะครับ หรือว่าให้จองช่วงดึก เลิกงานครับ เช่น สิบเก้าจุดศูนย์ศูนย์ นะครับ เนี่ยแถวบ้านผมเขาให้จองแบบนี้ครับ สองเวลา ต่อมาเรามาตั้งรอบครับ ตั้งรอบหมายความว่าไงครับ เช่น วันที่สามสิบ ตอนเจ็ดโมงอ่ะให้ห้าคิว นะครับ แล้วก็ วันที่สามสิบเหมือนกัน ตอนหนึ่งทุ่มอ่ะให้อีกห้าคิว อ่า ประมาณนี้ครับ ก็คือตั้งรอบว่ารอบนี้ให้กี่คนกี่คนนะครับ ต่อมาวันที่สามสิบเอ็ด เอาอาจจะให้แค่รอบทุ่มอย่างเดียว ให้สามคน นี้ครับ โอเคนะครับ เรียบร้อยแล้ว ต่อไปก็เป็นตั้งค่าธรรมดาครับ ไม่มีอะไรครับ ตั้งค่าว่าจองคิวอะไร ติดตามข่าวสารที่ ไอ ดี อะไรก็ว่ากันไปประมาณนี้นะครับ ต่อมามาที่ตัวหน้าจอง คราวนี้ตรงหน้าจองเนี่ยก็จะมีตรงช่องนี้ครับ วันเวลาว่าง สามารถคลิกเข้าไปดูได้ พอคลิกเข้ามาดูเนี่ยก็จะเห็นว่า มีแต่ละวันครับ สามสิบ กับ สามสิบเอ็ด เวลาอะไรจองได้กี่คิว นะครับ เหลือกี่คิว อ่า ประมาณนี้นะครับ อ่า เดี๋ยวจองให้ดู อ่า ปิดไปก่อนนะครับ อ่า ดูตรงนี้ก่อนนะครับ เห็นไหม มีถอนฟันขูดหินปูน มีวันนะครับ เวลาจะไม่ขึ้น เพราะเราจะไม่เลือกวัน นะครับ เลือกวันเวลาถึงจะขึ้น นะครับ ประมาณนี้ อ่ะ เดี๋ยวเรามา เริ่มกันดีกว่า เช่น นายปวดฟัน มากนะครับ เบอร์โทรศัพท์ ประเภทครับก็คือถอนฟันนะครับ เลือกวันที่ สามสิบ ก็จะมีสองเวลา แต่วันที่ สามสิบเอ็ด จะมีแค่เวลาเดียวนะโอเคไหมครับ สมมติว่าเราจะเอาเลือกวันที่ สามสิบ แล้วกัน ตอนทุ่มหนึ่ง กดยืนยันการจอง พอยืนยัน